สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับเช้านี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ เดินทางมาถ่ายงัวแม่ลูกสองโคมงามๆครับพี่น้องครับ อยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับพี่น้อง อ่ะสองโคมนะครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับลูกพี่น้องมึงถ่ายลูกคนโอ้ยอ้วนไหล อ่ะสองโคมงามๆครับเบิ่งแต่ละโคมน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับพ่อจ่อยเพิ่นก็สิป้องว่าหน่อยครับเพราะว่ามันสิแล่นไปหาอีกโคมหนึ่งพุ่น มันติดกันพี่น้อง อ่ะมึงโคมใหญ่ก่อนเริ่มจากโคมใหญ่ก่อนนะครับ โคมที่หนึ่งครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับพี่น้องลูกไว้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับแม่สูง147บวกลบนะครับ โคมนี่ครับพ่อจ่อยเปิดในราคานะครับ30,000กับอีก500นะครับ30,500พี่น้องผู้ใดหางัวงามๆเก่าคอกครับพี่น้องนี่ นะครับแม่สูง147บวกลบครับเป็นงัวลูกที่2ยืนครับ นี่ลูกสะลูกไส้พี่น้องลูกไส้อ้วนๆเขาเจ้านายสมหลอดไปพี่น้องบ่หัวลูกของตัวใดนะครับนี่ หนาตึบเลย นี่ครับ30,500ครับส่งฟรี150โลนะครับ ค่าทุกค่าทอนประกันให้15มื้อครับ ประกันตำนี้ให้นะครับพี่น้อง ลูกโผดไหล ลูกไส้ นี่ครับนี่คือแม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นก็จมูกดำนะครับบ่ฉีดบ่แวงคลิปหูดำครับ สูง147สดดี งามพี่น้องงาม เป็นโคมแหละครับ30,000ครับ500พี่น้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ ลูกงามแม่งามครับ หาผู้ใดหาแม่พันธุ์ นะครับ นุ่มแม่กับซีเต่าครับลำโตยาวดีนะครับปันเจ้าจุมองนางทับนะครับ เบื้องด้านท้ายพัน นะครับเครื่องดำพ่วงหางดำครับน้ำนมดีพี่น้อง ลูกอ้วนเพราะว่าน้ำนมดี สิมากลุ่มกินนมแม่พี่น้องกินดูดู นะครับ ง่วงกับบ่ส้นบ่ยังครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้แมงวันตอมเพิ่น ลูกชายเพิ่น35,000แม่สูง147นะครับสำหรับโคมแรกครับ เบิ่งได้ไร ลูกชายไปลบอ่ะ อ้วนๆพี่น้องลูก พระเจ้านายสมหลอดไม่หรอกพี่น้องง้อใหญ่ นางโตโจโกเลยนะครับ เอา30,500นะครับ ต่อรองได้นะครับ ไปพ่อจ่อยครับจูงยางโซ่จังหน่อย โทรบ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่แม่ใหญ่จังสี่นะครับสูง147นี่ ลูกไส้ตันๆจังสี่นะครับ สำหรับโคมแรกแดดเพิ่งออก เรื่องท่ายางครับพี่น้อง นะครับจูงง่ายๆนะครับ นี่แม่เพิ่นนะลูกไส้เพิ่น ต่อไปครับเบิ้งโคมที่สองเลยครับ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องแม่สูง138บวกลบนะครับแม่สมเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับก็พอพันนี่นะครับโคมนี่เปิดไป25,000นะครับพี่น้อง อย่าไปหยาก็โมนะครับ25,000ต่อได้นะครับส่งฟรีให้150กิโลครับ ลูกสาววัย3 เดือนกว่าๆครับพี่น้องครับนี่ นะครับแม่กระสมเรียบร้อยครับก็พอพันนี่ครับ เรสบูนะครับ วันที่ผสมครับวันที่ 23 เมษายน68ครับกำหนดคลอด3 กุมภาพันธ์69นะครับมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ25แม่หนังหนาๆนะครับพี่น้องเลิกๆสูง138บวกลบครับ จมูกดำบ่ฉีกครับคลิปหูดำนะครับ นี่ หนังหนาครับ25พี่น้อง25,000ต่อได้นะครับลูกสาวเพิ่น ลูกเพศเมียครับ ลูกเพศเมียไว้ประมาณ3 เดือนกว่าๆแม่สมเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง สมกะที่เขา วันที่23นะครับสิวันมาได้10กว่ามื้อ นะครับ25,000แม่สูง138นะครับนมตีเต้านะครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับ เครื่องนะครับเครื่องดำนะครับทั้งแม่ทั้งลูก นะครับพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่คือแม่เพิ่นอย่าไปกินหญ้ากับอีกโคมหนึ่ง ป้องไว้ว่าหน่อยติดกันหลายพี่น้องหลายโคมนะครับ25,000เด้อพี่น้องผู้ใดหาแม่ลูก แม่กระสมมาละนะครับเป็นตะติดอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับ อ้วนดี เครื่องดำพ่วงหางดำครับงัวเลี้ยงง่าย งัวลูกสองนะครับลูกสองถ้าเป็นทองกับตัวที่สามที่ทองนะครับ สมกับเจ้าเรสบูนะครับ นี่พี่น้องฟังนี่ บรรยากาศครึมๆครับพี่น้องอากาศมันมืดมืดจังไดต้องกราบขออภัยนะพี่น้องมืดจัง นี่ครับ นี่ครับหน้าตาแม่เพิ่นครับ นี่หน้าตาสดๆปากใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เป็นตะกินเก่งปะ โคมที่สอง นะครับ25,000นะครับราคาคุยกันได้ แม่ลูกลูกตัวแม่ นี่ครับลูกสาวเพิ่น เอา นะครับ มื้อนี้มีแบ่งปันทั้งหมด2โคมนะครับมักถึงใจโคมใดก็โทรหาพ่อจ่อยได้นะครับ พิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหวะอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับปะจูงยางไปเลยครับลูกเพิ่นไปหากินกับหมูแหละมันไปหาอีกตัวหนึ่ง นะครับ เฟซบุ๊กได้พิจารขึ้นไทยเด้อพี่น้องเด้อ35,000กับ25,000ย่างไปหาหมูแล้วนะครับ คลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ